สวัสดีครับผมมารุซามาครับวันนี้เราอยู่กับปืน AK12 นะครับ พอดี ที่ผมหายไปเนี่ยเป็นเพราะว่าผมป่วยครับก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ออกมาอัดคลิปเลย CW แล้วก็ เพิ่งใกล้จะหายป่วยครับตอนนี้แค่ใกล้นะครับยังไม่หายป่วยเต็มร้อยนะครับแต่คือใกล้และใกล้จะหายป่วยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่า AK12 เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มเลยนะครับความแม่นยำ80แรงถีบ53ความแรง43ลั่นไว58การเคลื่อนไหวนะครับ53ครับและการความเร็วในการเปลี่ยนแม็กนะครับ70ครับ double tap AK2 1เท่ากับก็คือ 1,000 long shot ครับคือยิง long shot ให้ได้ 1,000 ครั้งอ่ะ ยิงเข้าหัวระยะไกล20 เมตร 1,000 ครั้งอ่ะ ใช้เวลานานนะครับในการทำแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำยากครับเพราะว่า มันให้ dot มานั่นเองครับ โอ้โหง่ายขึ้นเยอะเลยครับให้ dot มานะครับ อ๋อและที่สำคัญนะครับ AK12 เนี่ย ไม่เหมือนกับ AK กระบอกอื่นในเกมนี้นะครับเพราะว่า มันมี50นัดครับคือกระบอกอื่นมีแค่30นัดแต่ไอ้เจ้า AK12 เนี่ยมีทั้งหมด50นัดนะครับ เยอะมากๆเท่ากับ P90 เลยนะครับเท่ากับ P90 เลยถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับมีทั้ง50นัดนะครับโอกาสยิงต่อเนื่องเยอะมากๆดีกว่า30นัด30นัดเนี่ยยิงอย่างมากอาจจะแบบ ยิงติดกัน4คนอันนี้อาจจะยิงได้ 4-5 คนเลยถ้ายิงดีๆหรือ 5-6 คนขึ้นไปครับถ้าเกิดยิงดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าว่า AK12 เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หาห้องกันครับผมเลือก Day 7แล้วกันครับ เลือก Day 7เสียงน้ำมาแต่ไกล เสียงน้องน้ำมาแต่ไกลครับ เสียงน่าจะเป็น VSS ครับเรียบร้อยครับหัวแตกเลยเปิดมาผู้โชคร้ายครับโลนวอลอะไรสักอย่างก็ไม่รู้โชคร้ายเลยครับโดนหัวแตกเฮ้ยโดนเลยคิดซุปเปอร์อูโดนมันล้างแค้น มันเล่นคิดซุปเปอร์วีนี่เอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรามาเล่นโชว์ให้เขาดูอยู่แล้ว เล่นให้เขาดูครับว่า AK2 เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เฮ้ยมามันวิ่งมาผมวิ่งมันวิ่งมาวิ่งมาแน่ๆเลย นั่นไงโอ้โหโนเบกกี้เรียบร้อยครับ นี่อ้าวโดนระเบิดปะโถนึกว่าเราจะหล่อจะโชว์หล่อซะแล้ว เปลี่ยนแม็กหน่อยกึบกึบเรียบร้อย เรียบร้อยครับอ้าวไม่ใช่อีกโดนโนเวกี้ยิงครับ โอ้ยโดนเลย AS Ball แสงก็ส่องสาดส่องแสงเหลือเกิน จะหนีไปไหนเอ้าอะไรอะโดนระเบิดอีกแล้ว ทำไมผมไม่ได้คิวเลยเนี่ย เฮ้ยเราไม่ยอมยูเซกเหรอเราไม่ยอมโอ้โหดับเลยครับโค้ด IAR ว่าแต่เป็นยังไงบ้างครับเมื่อช่วงอะไรนะ4ไม่เลยครับ 5-6 วันก่อนปืนลดราคา อะไรนะ 80-90% โอ้โหลดจนแบบ ขายแล้วแรงลดล้างสต็อก <laughs> ขายแบบโอ้ขายดีเป็นน้ำเทน้ำเทท่าเลยเดฟบอกลดมาแบบ summer sale เลยทีเดียวคนก็ซื้อกันกระจายเลย เป็นไงบ้างครับมีใครซื้อปืนลดราคามาบ้างครับผมนี่อยากได้มากเลยนะครับปืนลดราคาเนี่ยแต่แบบ ไม่มีปืนที่ถูกใจเลย ผมอยากได้เนี่ยอยากให้ HK243 มาลดราคา แต่มันไม่ลดอ่ะ มันไม่ลดอะไรเลยไหมครับตอนสุดท้ายผมนี่แบบโคตรช้ำใจเลย HK เหมือนกันครับ HK MP5 SD6 แบบโอ้ยแบบ ลดมาทำไมผมมี MP5 SD6 สเปคอยู่แล้ว แบบ โอ้โหอยากได้มากเลย HK243 ไม่ลดราคาให้อ่ะโหไม่เดฟมันใจร้ายจังวะ เอ้าโดนระเบิดโอ้โห ดับเลย แม่ เฮ้ยเห็น แสงอยู่ลำไรครับเรียบร้อยครับโดนไปครับ เฮ้ยโอ้ย อะไรลูก ยิงยืนยิงไม่มี ยืนยิงยิงกับไม่กลัวใคร หัวแตกไป หัวแตก อุ้ยโดนเลยโอ้โห IAI แล้ว เบสเลเยอร์ เสียอย่างนี้ รับรู้ได้เลย มันต้องมาทางนี้แน่ๆนั่นไงโอ้โหเรียบร้อยเลยดับไปครับ เอ้าโดนอีกแล้ว AKMS AK เหมือนกัน เดี๋ยว จะหนีไปไหนยูเซก โดดไปซิเอ้าโดนอีกแล้วครับ HK417D อุ้ย AK AKMS อะไรเอ้าเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวพวกยิงหัวแตก ไม่เป็นอย่างนี้ชีวิตผม เฮ้ยเราไม่ยอมเราไม่ยอมเราไม่ยอมมันจะบอกให้โอ้โหเรียบร้อยเลย ยิงกระสุนได้เปลืองสุดๆเลยครับ ยิงแบบไม่คิดชีวิตเฮ้ยระเบิด จะหนีไปไหนจ๊ะกิฟซุปเปอร์วี หนีไปไหน เฮ้ยเอ้าโหโดนพกยิงอ่ะทำไมเราหยามขนาดเนี้ยโอ้ย ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวปืนพกก๊อก18ว่ามันก๊อก18แน่ๆเลยดูจากทรงแล้ว เฮ้ยลูกซองโอ้โห ลูกซองใส่กล้า ชีวิตผมนี่ถาโถมจริงๆครับ โดนเรียบร้อยโดน เฮ้ยมิสไซล์ว่าเอ้ยโดนอีกอ่ะเฮ้ย ชีวิตผม ไม่เป็นเช่นนี้ เชื่อไหมครับคุณผู้ชมผมว่ามันอยู่ข้างบนอ้าวเงียบว่างเปล่าหน้าแตกเลย โดนครับโดนเลยโดนไปดิโดนแล้วล่ะ นี่ครับโดนอีกหนึ่งหัวแตกไปครับคิดซุปเปอร์วี ยิงได้หลายคนครับ50 นัดได้เปรียบสุดๆ AK12 เรียบร้อยเอ้าโดนระเบิด ฝากไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งตัดหน้าโอ้โหเกือบไปแล้ววิ่งตัดหน้ามาเชียว เอ้ยโดนเลยโหยโนวิสกี้ เสร็จค่า ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับยัดเข้าไปเกือบ 10-20 นัด โดนระเบิดเอ้าตายอีกแล้ว โอ้โนเวสกี้และเจ้าเดิมเลยโนเวสกี้ ฟันฟุ้งตลบเลย เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปแล้วหาใหม่ก็ได้ ผมว่ามันอยู่เฮ้ยมันปาระเบิดมา แอบไว้แอบไว้ แล้วก็ค่อยออกไป ใช้กับมันอ้าว มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันไปไหนแล้ว ไม่อยู่อีก ปัดโถยไม่มี ชีวิตนี้ จะได้คิวไหมเนี่ยรอบนี้ ไม่ได้คิวทีคนอื่นคิวไปหมดละ หาไม่เจอเลยครับทำไมดวงผมเป็นอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ ผมว่าต้องเจอละนั่นไงนั่นไงเขาต้องไปเสร็จของผมเป็นของผมเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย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 โอ้โหตายอย่างง่าย เลือดเหลือหนึ่งรอนอนตายครับเรียบร้อยครับดับเลยคิดซุปเปอร์วี ปาระเบิดไป หนูโผล่มาก็เสร็จอ่ะอ้าวไม่โดนอีก ว้าวเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกซอง เอ้าโดนอีกแล้วคินซุปเปอร์วี ฝากไว้ก่อนคินซุปเปอร์วี หัวแตกไป มี dot สักอย่างยิงง่ายขึ้นเยอะครับ มี dot สักอย่างกลัวอะไรไม่ต้องกลัว เรียบร้อยครับยิง ต้องตัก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  เรียบร้อยครับอุ้ยโดนยิงขาครับแย่แล้ว เฮ้ยตกเป็นเหยื่อโดนยิงขา จบเกมแล้ว อีกเดียวอีกอ้าวเรียบร้อย ทำไมเราไม่ที่หนึ่งเนาะผมคงเทพไม่พอครับ เลยไม่ที่หนึ่งครับ เดี๋ยว มันต้องออกมาเดี๋ยวมันต้องออกมา เฮ้ย โดนระเบิดมึนสตันอีกแล้ว เรียบร้อยครับเสร็จอีกหนึ่งครับ โอ้โหเกือบไปครับเกือบตายแล้วครับระเบิดด้วยเกือบแล้วอีกนิดเดียวครับ ที่สามซะแล้วแม่โดนแซงไปได้อย่างไร โอ้ยเรียบร้อยเลยโดนคิสซูเปอร์บียิงโอ้โห เฮ้ยขอตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับตัวสุดท้ายแม่ โอ้มันไม่ที่หนึ่งอ่ะ คิวเยอะกว่าตั้งเยอะอ่ะ <laughs> อย่างว่าแหละครับสกอร์เขาเยอะกว่าครับเขาเลยได้ที่หนึ่งครับ แม่ ออกเกมมาเดี๋ยวเรามาสรุปดีกว่าว่า AK2 เป็นไงบ้างครับ ครับก็อย่างที่บอกครับว่า AK12 เนี่ยเป็นปืน GP นะครับแล้วก็อย่างนึงคือ ปืน GP เนี่ยอย่างที่ใครหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ต้องซ่อมครับถ้าคุณเป็นสาวก AK เนี่ย คุณต้องไม่พลาดครับกระบอกนี้ครับ คุณต้องไม่พลาดเพียงแต่ว่าราคามันแพงนะครับมันออกจะแพงไปหน่อยเพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับราคาเต็มอยู่ที่ 1,200 ประมาณ 1,200 GP ครับถือว่า ราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าถ้ารอมันลดราคาซื้อตอนลดราคาถือว่าคุ้มครับสำหรับ AK2 นะครับ ส่วนเรื่อง double tag คงต้องใช้เวลาครับในการทำ ในการนำ double tag ก็ต้องใช้เวลาครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าใครหลายคนนะถ้าคนใจรักเล่น AK12 เนี่ยแป๊บเดียวครับ เสร็จแน่นอนเล่นแป๊บเดียว AK12 เพียงแต่ว่าเล่นอาจจะแบบเล่นกันจะตาแฉะเลยแหละ AK12 ครับ ครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปผมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ